ตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยมองหาทางเลือกใหม่ ในการเสริมกำลังรบทางอากาศหลังจากที่เครื่องบินขับไล่หลายรุ่นเริ่มมีอายุการใช้งานยาวนานโดยเฉพาะ เอฟ สิบหก ที่ประจำการมานานกว่า สามสิบ ปีทำให้เกิดการถกเถียงถึงทิศทางยุทโธปกรณ์รุ่นถัดไปว่าจะเดินตามตะวันตกอย่างสหรัฐ หรือเปิดมิติใหม่ด้วยการร่วมมือกับจีนการเจรจาเบื้องต้นที่เคยเป็นเพียงข่าวลือได้รับการยืนยันเมื่อไม่นานมานี้ว่าไทยและจีนได้ตกลงกันอย่างจริงจังและผลลัพธ์ก็คือการตัดสินใจรับมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ เหตุผลสำคัญที่จีนเลือกไทย หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดจีนจึงเลือกส่งมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ ให้แก่ไทยทั้งที่ประเทศอื่นในภูมิภาคก็ต้องการเช่นเดียวกันคำตอบก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนที่แน่นแฟ้นยาวนานทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าและความมั่นคงไทยถูกมองว่าเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือและมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การที่จีนเลือกไทยจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการส่งสัญญาณถึงความร่วมมือทางทหารที่กำลังเข้าสู่ระดับใหม่ ขุมพลังแห่ง J สิบสี่ J สิบสี่ ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่สุดที่จีนพัฒนาด้วยคุณสมบัติสเตลเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ระบบเรดาร์ อี ซี ที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่ให้แรงขับมหาศาลรวมถึงความสามารถในการบรรทุกอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นหลากหลายชนิดจุดเด่นเหล่านี้ทำให้ J สิบสี่ มีความสามารถเทียบชั้นกับเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่นและการที่ไทยได้ครอบครองย่อมหมายถึงการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไปอีกขั้น ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การเข้าประจำการของ J สิบสี่ ในไทยไม่เพียงเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการทหารแต่ยังพลิกยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคอย่างชัดเจนเพื่อนบ้านของไทยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเวียดนามหรือแม้แต่สิงคโปร์ต่างต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะนี่คือการแสดงศักยภาพใหม่ของไทยในการรักษาสมดุลอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะเดียวกันยังส่งผลโดยตรงต่อการเมืองระหว่างประเทศทั้งกับจีนที่เข้ามามีบทบาทและกับสหรัฐที่เคยเป็นพันธมิตรหลักด้านอาวุธของไทย ความร่วมมือที่มากกว่าแค่การซื้อขาย สิ่งที่น่าสนใจคือการส่งมอบ J สิบสี่ ไม่ใช่แค่การซื้อขายอาวุธธรรมดาแต่ยังมาพร้อมการถ่ายทอดเทคโนโลยีการฝึกนักบินและการร่วมมือด้านยุทธวิธีการรบซึ่งอาจเปิดทางไปสู่การพัฒนาร่วมในอนาคตเช่นโครงการวิจัยด้านอากาศยานไร้คนขับการพัฒนาอาวุธอัจฉริยะหรือแม้แต่การสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงในไทยเองการก้าวเข้าสู่ความร่วมมือนี้อาจทำให้ไทยกลายเป็นฐานสำคัญของจีนในภูมิภาค สัญญาณสู่การปรับสมดุลโลก ในมุมกว้างการที่จีนส่งมอบ J สิบสี่ ให้ไทยเป็นเหมือนการส่งสัญญาณสู่โลกว่าจีน พร้อมขยายอิทธิพล ทางการทหารออกนอกประเทศพันธมิตรดั้งเดิมขณะที่ไทยเองก็กำลังก้าวออกจากเงาของสหรัฐสู่การสร้างดุลยภาพใหม่บนเวทีโลกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจไม่เพียงกระทบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ยังสะเทือนไปถึงยุโรปและสหรัฐที่ต้องเฝ้ามองการขยายอำนาจของจีนอย่างใกล้ชิด ความท้าทายที่ไทยต้องเผชิญ แม้การได้ J สิบ ซี จะเป็นก้าวสำคัญแต่ไทยก็ยังต้องเผชิญความท้าทายหลายประการไม่ว่าจะเป็นงบประมาณในการบำรุงรักษาการฝึกนักบินและช่างเทคนิคให้เชี่ยวชาญรวมถึงการประสานระบบกับอาวุธและเรดาร์ที่มีอยู่เดิมนอกจากนี้ยังต้องรับแรงกดดันจากชาติตะวันตกที่อาจมองว่าการหันไปพึ่งจีนเป็นการเปลี่ยนขั้วพันธมิตรแต่หากไทยสามารถบริหารจัดการได้สำเร็จก็จะกลายเป็นประเทศที่ยืนหยัดบนเวทีโลกด้วยเอกลักษณ์และพลังของตนเอง